ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick in แม่คาครับ ตอนนี้เราจะทำกิมจิ
ซุปกิมจิ
ตอนนี้เราจะทำซุปกิมจิครับ
โอเค วันนี้เราจะทำซุปกิมจินะคะ โอเค let's start. You're gonna start from cutting the ingredients. วันนี้เราจะมาทำหมูย่างเกาหลีกับซุปกิมจิกันนะคะ Good job. ช่วงนี้กิ๊กดูช่องอาหารของคนเกาหลีบ่อยมากเลยนะ รวมถึงช่องของพี่ซอสะใภ้เกาหลีนะคะทุกคน กิ๊กดูบ่อยจนกิ๊กอยากกินอาหารเกาหลี วันนี้เราก็เลยมาทำกันค่ะ แต่วันนี้เนี่ยถ้าหากว่าจะให้กิ๊กมาทำซุปกิมจิก็ดูธรรมดาเกินไปนะคะ วันนี้ก็เลยให้ไทเลอร์เป็นคนลงมือทำ ซึ่งนางก็อยากทำมากเลยนะคะทุกคน วันนี้เรานั่งกินกันที่สนามหญ้านะคะ หลังจากที่ทำซุปกิมจิเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำหมูย่างกันค่ะ นั่งกินชิลๆ เพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างเย็น แต่ยังโชคดีที่มีแดดนะคะ ก็เลยทำให้อากาศไม่แย่เกินไป เหมาะสำหรับการมานั่งทานซุปหมูย่างอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน Cut it however you want to eat it. อันนี้หั่นเห็ดเอาไว้สำหรับเอามาปิ้งกินนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยกิ๊กจะทำซุปเกาหลีแบบที่ไม่ต้องใส่เนื้อนะคะ เพราะว่าเราจะมากินกับหมูสามชั้นกันอยู่แล้วเนาะ ที่เหลือกิ๊กก็เตรียมเอาไว้ให้หมดแล้วนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยเรามีซอสโกชูจังของเกาหลีนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องมีกิมจิ แล้วก็นี่มีซีอิ๊ว แล้วก็มีอันนี้คือพริกป่นเกาหลีก็มีนะคะ น้ำตาล กระเทียมสับ น้ำมันพืชนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากใส่น้ำมันงาเพิ่มเนี่ยก็ใส่ได้เลยนะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยเป็นฮอลลาปิเนียเป็นพริกกับกระเทียมนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะเอามาไว้กินกับเนื้อย่างเนาะ โอเค วันนี้เราจะใช้หม้อคู่ใจของเรานะคะ ได้กลับมาจากตอนเอาไปแคมปิ้งนะคะทุกคน The first thing you put in there is the oil. It's behind the lid. And now we're gonna wait until it's hot. Next thing you put in there is gonna be the garlic that I chopped up, the chopped up one. Yay. Add that in there, and then it should sizzle up.
I don't know. You think it's hot enough?
I don't know. Not yet, huh? <laughs>
Mm.
You want all that garlic.
I want all of that garlic.
Mm-hmm.
อากาศหนาวแบบนี้ทำให้น้ำมูกไหลได้ด้วย Now that it's starting to be a little yellow,
Mm-hmm.
put in your kimchi. You know what is kimchi? Dad, we got kimchi today.
All of it?
Probably gonna have. Nope. Okay. Put in like 1/3 of it. Yeah. Okay, that's good. หอม หอมกระเทียมมาก Now stir it.
This smells good.
Now you're gonna add gochujang. Gochujang is that red one. I'm not sure if I pronounce it right, like how Korean people pronounce it. No, one, I meant like one big spoon of that because I <laughs> thought you were gonna, yeah. Easy. Okay. Add onion.
Wow.
The white onion.
The white onion?
Yes. We should
Underneath here?
Uh-huh. We should have added it before. I forgot. วันนี้ก็คือกิ๊กกับไทเลอร์ไม่ได้มาในเมนูพิซซ่าหรือว่าเมนูอาหารไทยนะคะทุกคน
Yeah, we should have made this into a pizza.
What? Really? You don't even know how it tastes like.
<laughs> I know how it smells.
อู้น้องจะไหม้ก่อนหรือเปล่า Yeah. Add a little bit water just so it doesn't stick to the bottom. Now stir fry the onion. อากาศเย็นแบบนี้เป็นหวัดนะคะ ต้องกินแบบอะไรที่มันเผ็ดๆร้อนๆเนี่ย หัวหอม เยอะๆแบบนี้นะคะ จะช่วยได้ดีเลยแหละ สีสันสวยงามนะ โอเค นี่คือวิธีการตัดโทฟุที่ถูกต้อง Now add all the water in.
All of it?
Yes.
This whole thing?
Yes, it's going to be soup. ดีมาก Open it up. Add some sugar. Yeah. And then add that soy sauce. Yep. Yeah, top it with tofu. Here we go. ใส่ลงไปเลยเยอะมาก เดี๋ยวเขาก็จะแตกนะคะ เพราะว่าเขาอ่อนมาก เป็นเต้าหู้อ่อนนะคะทุกคน On the middle, like beautiful.
You don't have to put all the butter at the same time. It's gonna come out of the pan. The pan is really, no, that's enough. Like that's supposed to be like one at a time. เอาล่ะ ตอนนี้เด็กๆเริ่มออกจากโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน ก็จะต้องนั่งกินไปแล้วก็นั่งดูเด็กเดินกลับบ้านนะคะ <laughs> อ่ะ จริงๆ กิ๊กไม่ได้ล้อเล่นนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่หน้าบ้านจริงๆทุกคน เห็นไหม เด็กๆเริ่มเดินกลับบ้าน ปั่นจักรยานกลับบ้านนะคะ ส่วนไทเลอร์ก็กำลังทะเลาะกับเนยอยู่นะ เนยมันไหลมากองรวมกันตรงนี้นะคะ บอกแล้วว่าอย่าใส่เยอะ
Hi.
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กอินเมกาอีกรอบหนึ่งค่ะ วันนี้กิ๊กก็กำลังวุ่นอยู่กับการเตรียมของนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามีอะไรให้เตรียมเยอะมากเลย พอเตรียมเสร็จเนี่ยก็ถึงเวลาเด็กๆเลิกเรียนนะคะ ตอนนี้ก็นั่งเป็นเป้าสายตาอยู่หน้าบ้าน ตอนนี้ไทเลอร์เริ่มรู้สึกประหม่าแล้วนะคะทุกคน กิ๊กเองก็ยังอายเลยนะคะ เพราะว่ามีเด็กๆพ่อแม่ผู้ปกครองเดินมาที่นี่ไม่มีใครเขาทำแบบนี้นะคะ
It's garlic?
And mushroom. เมื่อเช้านี้กิ๊กกับไทเลอร์ยุ่งอยู่กับการทำเรื่องเกี่ยวกับตรวจโควิดเพื่อที่จะกลับประเทศไทยนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยเราต้องตรวจโควิดก่อนภายใน 72 ชั่วโมง แล้วก็พอลงเครื่องก็ตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน จากนั้นก็ระหว่างรอผลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เจอใครไม่ให้ไปไหนนะคะ จะต้องหาโรงแรมที่จะต้องกักตัว 1 คืน ระหว่างที่รอผลนะคะ ก็กิ๊กก็กำลังวุ่นวายกับการหาเอกสารอะไรมากมายนะคะ ทุกคนก็เลยใช้เวลาหน่อยวันนี้กว่าจะได้กินข้าวเช้าก็ปาเข้าไปเกือบ 5 โมงเย็นนะคะ <laughs> ตอนนี้ 4 โมงแล้ว 4 โมงกว่าแล้วนะคะ Sure. Okay, I'll leave the two on there so it get crispy. But now we're so hungry, we're gonna go with the first one that's got cooked.
What do I do with the garlic?
The garlic, I'm gonna teach you how to do it. That, put your pork in there. จิ้มกับน้ำจิ้มซัมจ่างนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเกาหลีนะคะ ทุกคนกิ๊กเอามาปรุงเพิ่ม เพื่อจะให้ถูกปากคนไทยแล้วก็ถูกปากไทเลอร์นะคะ And then you put it in here and then add one piece of garlic and wrap it up. Flip and then follow with this hot soup. You want to separate the soup from the pork or you want to just put it together?
Mm.
มีโทฟุด้วย Your soup is really good, babe. ซุปกิมจิอร่อยมากนะคะ ตอนแรกคิดว่ามันจะเค็ม มันไม่เค็มนะทุกคน
You mean our soup?
พอดี เค็มกับหวานตัดกัน Our soup, yeah.
That is really good.
I'm gonna try the wrap like you tried just now. น้ำจิ้มเกาหลีข้นๆค่ะ แล้วก็ห่อแบบนี้ ใส่กาลิก
Right in here?
อือฮึอืม
Mushrooms are really good. Ooh, crispy.
อืมกินกับกิมจิอีกด้วยนะคะ
Here's some more pork.
หมูสามชั้นสไลด์นะจ๊ะ So you eat and then when you finish, you grill more. So that's how Asians eat it. ตอนนี้กิ๊กเข้าใจแล้วนะคะ ว่าทำไมไทเลอร์ถึงแบบย่างหมูอย่างเดียวเลย ไม่ยอมทานสักที เพราะเขาเข้าใจว่าต้องทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกินนะคะ หรือว่าเขาอาจจะชินกับการทำแบบนั้น Ooh, the mushroom is so good. Ooh. There's some fresh jalapeno.
Mm. You missed the neighbor. She was saying hi and waving to you.
Really?
The little Asian girl.
Oh. I was in there?
I think you were just going inside when she came out.
ข้างๆบ้านของเรานะคะทุกคนฝั่งนู้นถัดจากบ้านของเชฟไปอีกหนึ่งหลัง แล้วก็อีกหลังหนึ่งเป็นชาวจีนนะคะ ทั้งครอบครัวเลย เขาน่ารักมาก เวลาลูกสาวเขากลับจากโรงเรียนเขาจะรอกิ๊กนะคะ แล้วก็จะมาแบบทักทายนะคะ เขาน่ารักมากเลย ลูกสาวเขา น้องน่าจะอายุประมาณ10 ขวบนะคะ จิ้ม
I like them both a lot. Both the Korean sauce and the Thai sauce.
My favorite is this kimchi soup today. It's so good. You did a really good job, baby.
We. Oh yeah. Smart way to do it. So like this.
Big bite.
Oh my god, I don't think it's gonna come off.
What is this?
That was really good. All the flavors I could ever ask for.
ก็เตรียมตัวเตรียมของเยอะนานพอสมควรนะคะ วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ Now we're close to 100,000 subscribers.
It's true.
เดี๋ยวเราก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าเราจะถึง 100,000 sub ก่อนกิ๊กกับไทเลอร์จะกลับไทยหรือเปล่า เราจะได้หาวิธีการเฉลิมฉลองกันนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูวิดีโอของกิ๊กก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ กิ๊กเพิ่งไปดูหลังบ้านมาเขาบอกว่าคนที่กลับมาดูวิดีโอของกิ๊กเนี่ย subscribe เพียง 30%เท่านั้นเอง แสดงว่าอีก 70%ของคนที่กำลังดูวิดีโอของกิ๊กเนี่ยยังไม่ได้ subscribe นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ